องค่ะ สวัสดีค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นค่ะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรออกมาโพสต์แบบนี้แฟนคลับต่างเป็นห่วง แฟนคลับต่างสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรที่ว่าหนูเนี่ยแคร์ความรู้สึกเขามาก แต่เขากลับไม่แคร์ความรู้สึกอะไรหนูเลยมันเกิดอะไรขึ้นค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเนาะได้มีการโพสต์ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าหนูแคร์ความรู้สึกเขามาก แต่เขานั้นกลับไม่แคร์หนูกระซาง พร้อมกับอีโมจิแบบเตือนอะนะพี่น้องขาเนาะประมาณนี้เนาะแล้วทีนี้ค่ะ น้องก็คือคอมเมนต์ต่อเลยนะบอกว่าไม่ใช่ย่านุและพ่อจ๋านะคะ ว่ามันจะมี FC บางคนเลยที่ยังแบบว่าอาจจะเป็นพ่อจ๋าหรือเปล่า อาจจะเป็นย่านุหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ พี่น้องคะในเรื่องเล่านี่เนาะบางคนบอกว่ารักๆนะคะหนูกอดๆนะคะ คนเก่งขอให้หนูผ่านไปได้ด้วยดีกับคนที่เราแบบแคร์เขาแต่เขาไม่แคร์เราก็แบบนี้แหละเป็นปกติของโลกมนุษย์เพิ่นว่านะคะ พี่น้องเนาะเนี่ยลุงใหญ่บอกว่าออกฮอนเด้ลุงใหญ่ออกฮอนแล้วจ้ะพี่น้องค่ะโอ้ยกระซังเนาะแล้วก็แฟนคลับหลายคนศิลปินหลายท่านก็มาคอมเมนต์เหมือนกันค่ะบอกว่าแคร์คนที่รักเราก็พอค่ะเราน่ะไม่จำเป็นต้องแคร์คนทุกคนนะคะ รักนะคะอีมานน้อยกอดๆแล้วทีนี้ค่ะพี่น้องคะนี่เลยค่ะ แฟนคลับคอมเมนต์ยาวมากๆเลยเนาะในเรื่องราวนี้ เดี๋ยวเราจะอาสาอ่านให้ฟังกันค่ะว่าแฟนคลับคอมเมนต์ว่าอย่างไรค่ะในเรื่องราวนี้ บางคนนะคะบอกว่าแคร์เขาทำไม เขามีอะไรคะ รักตัวเองรักพ่อจ๋าและย่านูนะคะ รักหน้าที่การงานการเรียนรักอนาคต พักผ่อนเยอะๆนะคะ สู้กับวันและของเราดีกว่าอากาศร้อนพักผ่อนเอาแรง มอบความสุขให้ทุกคนนะคะ คนเก่งใช่ค่ะหนูน้อย แคร์แค่พ่อจ๋ากับย่านุก็พอ แล้วก็ครอบครัวเสียงวิหค แล้วก็พ่อแม่ FC ทุกๆคนนะคะ ที่คอย support หนูให้หนูแบบว่ามีกำลังใจในการทำงานในการเรียนนะคะเนาะดูแลตัวเองค่ะ ป้า take care นะคะหนูแล้วแฟนคลับบางคนบอกเนี่ยเชิดค่ะ อย่าไปแคร์กับคนที่เขาไม่สนใจเราไม่แคร์เรา เพราะว่าแฟนคลับก็ตามแต่พี่น้องคะไม่ว่าจะมาออกเหนือตกใต้แฟนคลับให้การตอบรับให้การ support อายสุรพรเยอะแยะเหลือเกินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์อะไรก็ตามแต่ละเพิ่นพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะให้กำลังใจเด็กคนนี้ว่าเจออะไรมาผ่านอะไรมาขอให้หนูสู้นะ อย่ายอมแพ้นะในทุกๆเรื่องราวกว่าจะเป็นอ๊ะอายสุรพรในทุกวันนี้นั่นเองค่ะพี่น้องถือว่าแฟนคลับคือพูดได้ดีมากๆเลยนะคะ พี่น้องคะอกหักตีสู้ๆนะคะ มักม่วนเด้อจ้าให้กำลังใจหน้าจอจ้า take care นะคะ รักคนที่เขารักเราก็พอค่ะหนูอกหักอีกแล้วเหรอลูกบางคนก็แบบว่าแบบแซวเนาะว่าอกหักอีกแล้วเหรออายสุรพรมาอารมณ์ยังเนาะอายเอ้ยมีด้วยหรือแคร์เขาไม่ใช่แค่เขาแคร์หรอ <laughs> แฟนคลับ นี่แหละแคร์แค่คนที่เรารักก็พอค่ะ แล้วก็จะมีคนแชร์ไปเหมือนกันพี่น้องขาเยอะแยะมากมายเกือบ100แชร์ก็ว่าได้ค่ะสำหรับการแชร์ไปเนาะก็จะเป็นทางพ่อบีบอสค่ะบอกว่า โอ้ลูกกอดกอดนะคนเก่ง ผู้จัดการใหญ่หมอรำแฟนคลับ .com ค่ะแชร์ไปบอกว่าแมนบแมนลุงกระซางแต่ลุงออกฮอนว่าสันพี่น้องเอ้ยแล้วทีนี้พี่น้องคะมาดูบ้างค่ะสำหรับทางยานุหรือว่าบอสนุค่ะได้มีการแชร์ออกไปค่ะบอกว่าสงสารสงสารพร้อมกับอีโมจิหัวเราะค่ะบางคน FC นะคะบอกว่ายานุจ้าคือสิบ่ได้ล่ำเรื่องติจาเรื่องขอแค่ได้รักอกหักกระซางนำโดยอ๊ะอายสกุณพรนั่นเองพี่น้องเอ้ยก็คือเลยเนาะเรื่องของเด็กๆเนาะในการที่อาจจะมีดราม่าในการอกหอกอกหักหรือในการแบบอารมณ์อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติแหละ กดหัวเราะจิตใจทำด้วยอะไรบอสนุหลานกำลังน้อย puppy love ในวัยใกล้สาวแอบชอบบ้างโดนเทบ้างอกหักบ้างค่ะ อย่าไปเสียใจค่ะลูกย่ากับหลานพักนี้เป็นอะไรอกหักกันหมดเป็นกำลังใจให้นะคะทั้งยาและกันหลานพี่น้องคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักเนาะบางคนว่าโอ๊ยโดนเส้นมากค่ะไอสนพรเพราะว่า FC บางคนก็ตกใจเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับไอสนพรทำไมถึงแบบโอ้โหหนูแคร์เขามากแต่เขากลับไม่แคร์หนูมันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองค่ะพี่น้องคะเนาะเรื่องราวที่แสนสุดจะน่ารักสำหรับอ๊ะอายสกุณพรนั่นเองค่ะก่อนอื่นนี้นะคะพี่น้องคะมาอัปเดตกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะคะไปแสดงที่ไหนกันนะคะน้องนะคะได้ทำการโปสเตอร์ค่ะ โปรโมทค่ะบอกว่าทะเลดาวหรือจะเท่าความรักในใจที่มีให้พ่อจ๋าแม่แม่บ้านท่าศิลาจ๋าใครอยู่ใกล้มาให้กำลังใจอีหลาในเด้อจ้าและก็เสียงวิหคทุกคนค่ะวันที่28มีนานี้68บ้านท่าศิลาตำบลท่าศิลาอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครขอบคุณรางวัลด้านหน้าเวทีและของฝากต้อนรับมอบให้อีหลานะคะขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะพร้อมกับอีโมจิในการทำโปสเตอร์นะคะเองเลยในการโปรโมทช่วยทางเสียงวิหคเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าใครๆก็ต่างตกหลุมรักเด็กคนนี้นั่นเองค่ะแล้วทีนี้ค่ะมาดูในกลุ่มบ้างพี่น้องคะอัปเดตกลุ่มแต่ละกลุ่มคือแบบเยอะแยะมากมายในการที่แบบว่าอัปเดตภาพอีหลาเนาะเนี่ยค่ะ อาอายสกุณพร ไม่พูดก็ไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้คือเป็นกระแสมากเนาะแล้วแฟนคลับบางคนให้การตอบรับให้การชื่นชอบเยอะแยะมากมายบางคนที่ว่าช่วงก่อนบอกว่าโอ้โห ยายเนี่ยไม่สบายยายเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะได้ดูน้องได้ดูอาสกุณพรก็รู้สึกมีใจฟูรู้สึกมีความสุขไปตามๆกันวันไหนไม่ได้ดูก็แบบโอ้โหเศร้าเหงาหงอยอย่างเงี้ยพี่น้องค่ะสำหรับแฟนคลับเนาะบางคนบอกเนี่ยเรียกได้ว่าน้องเป็นเด็กที่มีบุญมากนะคะพี่น้องคะในทุกๆเรื่องเนาะตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาอยู่กับเสียงวิหคแล้วก็ทุกๆคนได้ดูคลิปน้อง อ๊ะอายสุนพรได้บุญแน่นอนที่ทำให้ผู้เฒ่านำบานเฮาที่เขาเจ็บป่วยอยู่ต่างฮึดสู้ขึ้นมาต่างมีแรงสู้ขึ้นมาเพราะว่าอยากจะเห็นการเติบโตของเด็กคนนี้สำหรับอ๊ะอายสุนพรเรียกว่าเด็กที่มีพรสวรรค์ครบทุกด้านแล้วทางบอสนกพงศกรนะคะพี่น้องคะก็พร้อมที่จะติดปีกให้กับน้องคนนี้ ติดปีกแบบเข้มแข็งให้มันแข็งแกร่งให้ปีกใหญ่ๆเลยสำหรับอายสกุณาพรต้องรอดูค่ะพี่น้องค่ะรับรองว่าใหญ่เป็นสาวโตเป็นสาว รับรองว่า FC ทุกคนจะไม่ผิดหวังค่ะสำหรับที่คุณนั้นได้ติดตามอ๊ะอายสกุณาพรแล้วก็ทุกๆคนเลยในเสียงวิหคเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับวันนี้ค่ะมีข่าวเรื่องราวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ